ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำ ในส่วนของใครที่จะซื้อมินิ4นะ iPad mini 4 ก็ ในปี 2025 นะครับ ก็ต้นปีนะ ก็ถามว่าแนะนำไหมนะ จากที่ผมรีวิวไปแล้วนะ ก็ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันอืดอะ เปิดก็อืดนะครับ แต่ถามว่าเล่นเกมอะไรได้ไหมนะ ลูกก็เล่นอยู่นะ เล่นเกมเบาๆอ่ะเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเกมหนักๆนี่ไม่แนะนำ YouTube ดูหนังฟังเพลงได้ไหม จากเกมเนาะ YouTube ดูหนังฟังเพลงได้ไหม ก็ยังได้อยู่นะ ไลน์อะไรก็ได้นะครับ แต่ อาจจะช้าหน่อยนะ เข้าช้า นะครับ ออกช้า Facebook ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่นะ ใครที่ต้องการเร็วๆนี่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันอัปเดตสุดแล้วเนาะในส่วนนี้นะฮะ ก็ทำให้เขาเรียกอะไร ใครเล่นแล้วก็ ใครที่ชอบเร็วๆนะอาจจะเบื่อได้นะ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของการดูหนังฟังเพลงนะ ต้องการความเร็วนะ แต่ถามว่ายังไหลลื่นไหมก็ยังไหลลื่นอะไรได้ปกติเดี๋ยวปิดช่องตัวเองนะ
ครับผมทอย Channel นะครับ วันนี้มีงานทากระ
เสียงก็โอเคใช้ได้อยู่อะไรได้อยู่นะ
มาโดยรหัส CG 13นะ เป็นงานที่
ลำโพงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ
ไม่รู้จักเลย <laughs> นะเป็นหนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้
ก็ถ้าถามว่าเปิดปุ๊บปั๊บไหมก็
นะครับ หรือเป็นเกมก็ไม่รู้นะน่าจะเป็น
ใครที่เอาเร็วๆเนี่ยไม่แนะนำ นะครับ
เกม
ซื้อให้ลูกเล่นก็ไม่แนะนำนะผมว่า
รถที่ดีต้องเกมไว
ไม่แนะนำนะครับ
เกมเล่นเกมไว
เดี๋ยวลองเข้าเกมให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เข้าเกมให้ดูนะ ผมว่าช้าเห็นไหม เน็ตที่บ้านก็เร็วนะ ทดลองกับ iPad Air 6 แล้วนะครับ ที่เคยทำให้ดูก็แต่เนี้ยช้า นะฮะ ช้าถึงช้ามาก ก็ไม่แนะนำนะ ไม่รอแล้วครับผม ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ใครที่มีอยู่แล้วนะ ถ้าจะซื้อตัวใหม่ก็ไปแนะนำให้ซื้อตัวใหม่ดีกว่า ตัวเก่าก็เก็บไว้ดูหนังฟังเพลงธรรมดาได้ พื้นฐานปกติได้ แต่ไม่แนะนำให้ ถ้าใครจะสนใจจะซื้อไม่แนะนำนะ เอาไปเอา6ดีกว่า หรือ7ดีกว่าตัวใหม่นะครับ ก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะ ในส่วนนี้นะครับ ราคาลืมบอกไปราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ที่ผมดูนะ 2,000 กว่าบาท อันนี้เมมเริ่มต้น แต่ถ้าเอา 128 แบบผมนี่ เห็นอยู่ 3,500 นะครับ ของผมได้ 4,000 เนาะ ที่เคยพูดให้ฟัง นะครับ ก็ลองดูครับเผื่อสนใจยังไงก็ลองเอาคลิปผมไปตัดสินใจได้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูสิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ดิลาซอฟต์แคร์พลัสมีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า